สวัสดีครับทุกท่าน ผมสาธิต ปริกุลครับ และข้างๆผมคือคุณอดิศรพึ่งยานะครับ เราสองคนนำทุกท่านเข้าสู่สนาม
Jugadores del Villarreal.
ซานติอาโกเบอร์นาเบลครับ
Con el 3,
จามอ่างยักษ์ของทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับ
Raúl Albiol.
เดี๋ยวเราจะได้ลุ้นเกมพร้อมๆกัน
Aquí tenemos los 11 jugadores del Real Madrid. Con el 30, Carlos Alberto Tevez. Con el 28, Cristiano Ronaldo.
และนี่ครับคือเรอัลมาดริดครับ และนี่คือทีม บียาร์เรอัล เกมเริ่มแล้วครับเรอัลมาดริดเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น มาแล้วครับเป็นโอกาสที่เขาจะเปิดบอลไปแล้วครับ เหมือนว่าตอนนี้พวกเขาจะต้องพยายามเน้นเกมรับแล้วครับ
นานี่ปาเลโค
แม็กไกวเออร์
คาร์ลอส เตเวส คริสเตียโน โรนัลโด คาปู
และตอนนี้เบียร์เรอัลเป็นฝ่ายตั้งเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ
คาร์ลอส เตเวส อาร์บิโอ คาปู
เอาเปิดย้อนกลับไปให้กับเพื่อนเลยครับ โอ้โหเล่นรับส่งต่อบอลกันอย่างนี้อีกฝั่งก็ได้แต่ยืนงงครับเล่นกันเป็นลิงชิงบอลเลยครับตอนนี้ เพราะนี่เป็นโอกาสทองของเบียร์เรอัลเลยครับบุกุตัวครับไปถึงบอลสบายๆ
คาร์ลอส เตเวส คริสเตียโน โรนัลโด
โอ้ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้ามได้แต่งงไปตามๆกันเลยครับ
คาปู มอยโกเมส
นี่ครับยังไม่ขยับขึ้นหน้าครับยังเคาะต่อบอลกันไปมาอยู่ครับ เขาพยายามที่จะเปิดบอลทะลุไปให้ได้นะครับแต่ไม่ผ่านครับไปฉลับกองหลังนิดนึงนะครับเขาน่าจะผ่านไปได้นะครับ และเขาก็ยิงเลยครับ ไม่น่าครับเรอัลมาดริดทำประตูได้แล้วครับ ลูกนี้เป็นประตูที่สวยงามจริงๆนะครับคุณอดิศรครับ
บอลกระดอนมาแบบนี้ครับ เป็นใจให้กับคนยิงครับ เข้าไปเลยครับ
หลังจากออกสตาร์ทเกมมาถึงตรงนี้ครับเรอัลมาดริดได้เฮก่อนแล้วครับเป็นฝ่าย
Gol del Real Madrid.
ขึ้นนำแล้ว
En el minuto 42, número 28, Cristiano Ronaldo.
ลูกเปิดลูกนี้ไม่ทะลุครับไปติดฉลับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอลทะลักกลับไปเลยครับ
El árbitro descontará 2 minutos.
หมดครึ่งแรกครับและเรอัลมาดริดเป็นฝ่ายออกนำแล้วครับ นำทุกท่านกลับมาที่สนามซานติอาโกบาร์เบลกันอีกครั้งครับเกมการแข่งขันในครึ่งหลังกำลังจะเริ่มแล้วครับ และตอนนี้ บียาร์เรอัลเป็นฝ่ายตั้งเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ
มอยโกเมส
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
มานูติเกลอส คาปู ปาโกอัลกาเซ
นะครับพยายามที่จะถ่ายบอลออกไปทางด้านข้างของสนามตลอดนะครับกะจะเจาะเข้ามาจากริมเส้นนี่แหละครับ เอาละครับโอกาสหมดแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
คาปู มานูติเกลอส
ต้องถือว่าจังหวะนี้เขาเข้าไปสกัดได้เหมาะเจาะจริงๆครับ
มอยโกเมส
นะครับเขาเปิดบอลเข้าไปแล้ว นะครับจังหวะนี้เขายืนเหลื่อมจากกองหลังตัวสุดท้ายไปนิดเดียวเท่านั้นครับโอ้น่าเสียดายครับก็เลยกลายเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อน
มัตฮุมเมลส์ คริสเตียโนโรนัลโด
พวกเขาพยายามที่จะขึ้นเกมทางริมเส้นตลอดนะครับพยายามที่จะเจาะแนวรับฝั่งตรงข้ามให้ได้ครับ
ปาโกอัลกาเซ คาปู
และตอนนี้ บียาร์เรอัลเป็นฝ่ายตั้งเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ เอาละครับพวกเขาพยายามที่จะตั้งเกมบุกขึ้นมาใหม่อีกครั้งนะครับหลังจากการบุกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับยังมีข้อผิดพลาดและจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห ลูกเตะมุมของเรอัลมาดริดครับ นะครับยังมีลุ้นอยู่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้บอลตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็พยายามที่จะลองลุ้นประตูนะครับแต่บอลหลุดออกไปไกล
ผมไม่คิดว่าเขาจะพลาดในจังหวะแบบนี้นะครับ สงสัยโดนเพื่อนร่วมทีมด่าแน่นอนครับ
เอาละครับตอนนี้เหลือเวลาเพียงแค่2นาทีนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าผู้ตัดสินจะทดเวลามากน้อยแค่ไหน เอาละครับเกมจบแล้วครับแล้วก็เป็นชัยชนะอีกหนึ่งนัดของเรอัลมาดริด
Child. We all need a decent rock.